สะเทือนวงการ ดาราเมียนมา ฆ่าหั่นศพลูกเลี้ยงสาว 15 รวบขณะข้ามฝั่งมาไทย จับคาชายแดน ตำรวจย่างกุ้ง ออกหมายจับ นายมินลาซา นักแสดงชื่อดังเมียนมา พร้อมภรรยา ซึ่งเป็นอดีตนักแสดงสาว อายุ 31 ปีเช่นกัน และนายอองวินโซ อายุ 29 ปี คนรับใช้ภายในบ้าน ในข้อหาฆาตกรรมหั่นศพเด็กหญิง ภายในบ้านพักของตัวเอง ผู้สื่อข่าวรายงานจากอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังกะเหรี่ยง DKA กองพัน 903 ได้จับกุมนายมินราซา พร้อมภรรยาและลูกจ้าง ขณะกำลังข้ามน้ำเมย ที่บ้านมิลาป่าน จังหวัดเมียวดี ชายแดนไทยเมียนมา บ้านแม่โกเกน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และถูกนำตัวขึ้นรถทหารชนกลุ่มน้อย นำตัวส่งตำรวจในท้องที่เมียวดี เพื่อส่งต่อไปกรุงย่างกุ้งดำเนินคดี ตำรวจสืบสวนเมียนมาแจ้งว่า พฤติกรรมของนายมินราซาอายุ 40 ปี ได้ร่วมกับพวกอีก2คน ใช้อาวุธมีดหั่นศพ นางสาวราจาอายุ 15 ปี ลูกบุญธรรมที่ได้รับเลี้ยงมานานกว่า 5 ปี ตามรายงานตำรวจย่างกุ้ง บอกอีกว่า ชนวนเหตุการฆาตกรรมเกิดขึ้นหลังจากที่นายมินราซาได้มีความสัมพันธ์ทางชู้สาวกับลูกเลี้ยง จนมีกระแสข่าวหลุดออกไป และต่อมาได้เกิดเรื่องราวระหว่างภายในครอบครัวของนักแสดงรายนี้ขึ้น เป็นชนวนก่อเหตุฆ่าหันศพโหด เรื่องดังกล่าวเป็นข่าวใหญ่สู้กระแสโควิด-19 ในเมียนมา และแรงงานชาวเมียนมาที่แม่สอด เนื่องจากไม่เคยปรากฏเหตุแบบนี้มาก่อน ว่ามีนักแสดงหรือดารามีพฤติกรรมโหดร้าย ทั้งนี้กองกำลังตำรวจย่างกุ้งได้ตั้งข้อหานายมีนราซา พร้อมภรรยา คนรับใช้ถึง 5 กระทงใหญ่ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีโทษประหารชีวิตด้วย